온슈카이 다가 온슈카다 어머머 온슈카이 다가 온슈카다 어머머 온슈카이 다가 온슈카다 어머머 온슈카이 다가 온슈카다 어머머.
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาลงเนาะในส่วนของตัวนะคะ กิจกรรมนะคะ ที่เป็นตัวของบอสนั่นเองค่ะ สมรภูมิแห่งเกียรติยศของคุกกี้เทพอัสนี ในการที่เราจะได้รับไปนั่นเองซึ่งแต่ละคนหูแต้มสูงมากทุกคนนะคะนี่ก็จะเป็นเพียงที่ทีมที่เซฟแบบ list เอาไว้เนาะว่าเล่นแล้วแบบโอเคนะคะ ก็จะมีเซตนี้เลยนะคะ ก็จะมีท็อปปิ้ง ตึ๊กนี่ค่ะ และบิสกิตนะคะทุกคน นะคะขอเช็คเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ถ้าเรามีนกหวีด เช็คตัวของพลังก่อน โอเค มันจะสองตัวนี้ อ่ะ ถ้านี้ล่ะ เอ้ยไม่ถึงอยู่ดีทุกคน อ่ะ นะคะ ตกมาอยู่ตรงที่ตรงนี้ อ่ะ โอเคทุกคน อ่ะ let's go ดูกันเลยค่ะ ก็ตรงนี้ไม่แน่ใจมันได้อันดับอะไรเพิ่มเติมไหมนะทุกคน แต่ก็ทำเอาแรงไว้ก่อนนะคะ
쿠키야, 내가 갈게.
범인을 맞춰보시죠.
쿠키야, 내가 갈 게.
범인 을 맞춰보시죠.
기타 솔로.
범인을 맞춰보시 죠.
โอเค ไป stack ไปเรื่อยๆ
기타 솔로.
범인을 맞춰보시죠.
쿠키야, 내가 갈게.
범인을 맞춰보시죠.
기타 솔로.
쿠키야, 내가 갈게.
ลงเพลินๆนะคะ ตีน้องเต่า
범인을 맞춰보시죠.
기타 솔로.
쿠키야, 내가 갈 게.
범 인 을 맞춰보시죠. 범인을 맞춰보시 죠.
เพิ่มมาติดหนึ่งทุกคน อันนี้นะคะ คือเซตนี้ที่เซฟเล่นเนาะ damage หลักๆก็จะอยู่ที่2ตัวนี้เลยค่ะ มีตัวของเทพอัสนีนะคะ แล้วก็ทวิสลี่ค่ะทุกคน อ่ะโอเค อีกหนึ่งเซตที่เล่นได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเซฟพาไปดู จะเป็นเซตเดิมค่ะ แต่ว่าเซตปรับท็อปปิ้งนิดนึงทุกคนก็จะเป็น cool time นะคะ แล้วก็เน้นในส่วนของพลังโจมตีนะคะธาตุไฟฟ้าเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตจากตีบอสกิลค่ะ นี่อันนี้ก็จะปรับเปลี่ยนใส่ cool time เข้าไปนิดนึง แล้วก็เน้นความเร็วโจมตีนะคะ เพิ่ม
이 쿠키야, 내가 갈게.
범인을 맞춰보시죠. 범인을 맞춰보시죠.
이 쿠키야, 내가 갈게.
기타 솔로.
범인을 맞춰보시죠.
이 쿠키야, 내가 갈게.
범인을 맞춰보시죠.
기타 솔로.
범인을 맞춰보시죠.
쿠키야, 내가 갈게.
범인을 맞춰보시죠.
솔로.
이 쿠키야, 내가 갈게.
범인을 맞춰보시죠.
기타 솔로.
범인을 맞 춰보시죠.
ตีวนไปนะคะ ตีวนไป
범인을 맞춰보시죠.
โอเคนะคะ กระตืบขึ้นมานิดนึงนะทุกคน กระตืบนะ นี่ 7,000 กว่าล้านนะคะ ก็จะไปเน้นในส่วนของตัวเทพอัศนีนะคะ แล้วก็ทวิสลี่ค่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ที่จริงถามว่ามีตัวอื่นเล่นได้ไหมทุกคน เซฟไม่แน่ใจว่าอันดับเนี้ยมันเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ ก็เซฟได้2จุดกว่าเนาะ ก็ที่จริงแล้วเราใช้ตัวจอมโจรมาช่วยได้นะ แต่เรื่องคีเราก็จะหายไปประมาณนึง แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะคะ ทุกคนอ่ะลองดูอ่ะแต่เซฟ test ให้ดู โอเค let's go นะคะเผื่อใครแบบว่าอยากลองอะไรหลายๆทีม ลองอะไรหลายๆแบบก็ลองได้นะทุกคนนะคะ มันได้ของไปอัพตัวของเทพอัศนีด้วย
범인을 맞춰보시죠. 범인을 맞춰보시죠.
기타 솔로.
범인을 맞춰보시죠. 범인을 맞춰보시죠.
기타 솔로.
범인을 맞춰보시죠.
기타 솔로.
범인을 맞춰보시죠.
게임 끝이다.
범인을 맞춰보시죠.
기타 솔로.
범인을 맞춰보시죠. 범인을 맞춰보시죠.
기타 솔로.
อันนี้ก็5ล้านนะคะ ทุกคนก็ มันก็อาจจะ drop ลงน้อยกว่านะคะ ประมาณหนึ่งเนาะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เป็นเซตที่พอเล่นได้ค่ะ อันดับตรงนี้เดี๋ยวต้องมารอดูเนาะว่าเขาจะเอาไว้ทำอะไรอ่ะเพราะว่ามันน่าจะเปลี่ยนบอสไปเรื่อยๆแน่เลยค่ะทุกคนเพราะตอนแรกเนี่ยเห็นไหมมันเป็นของเทพอัศนีก่อนต่อมาอาจจะเป็นแบ็คเพร์ลนะคะแสงจันทร์นะตรงนี้ก็เป็นได้ค่ะ ทุกคนไว้เดี๋ยวรอติดตามนะคะกันอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ บอกเลยว่ากิจกรรมเยอะมากทุกคนดู นี่อาเขตอะไรน่าฉันยังไม่ได้ลงเลยนะคะ อย่าลืมลงแต่ละอย่างนะคะ ให้เรียบร้อยนะทุกคนนะคะ มันสำคัญหมดเลยนะคะ กิจกรรมเยอะมากเลย skin ก็ยังสุ่มไม่ได้อะทุกคน โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะเผื่อเพื่อนๆอาจจะเอาทีมนะคะ ไปทำเพิ่มเติมกันก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย